อ๋อ คุณครูคะ ช่วงนี้พักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าคะ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ถึงงานของทางชาเล่จะเยอะแค่ไหน แต่คุณครูก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จริงด้วยค่ะ ตอนนี้เด็กๆของสวนต้นบ๊วยกำลังออกไปเล่นข้างนอกกันอยู่ คุณครูอยากเข้าไปนอนพักที่ห้องพักผ่อนสักครู่ก่อนไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันจะปลุกคุณครูก่อนพวกเด็กๆจะกลับมาเอง ตอนนี้เชิญนอนพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ ถ้าคุณครูเอาแต่ดื้อแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะไปนอนกับคุณครูจนกว่าจะหลับเลยนะคะ <laughs> ดีมากค่ะ การพักงีบก็ดีต่อร่างกายนะคะ เชิญค่ะ นอนบนฟูกได้เลยนะคะ ฉันจะร้องเพลงกล่อมให้คุณครูฟัง จะได้หลับฝันดีนะคะ ลาลาลา คุณครูของฉัน ขอให้หลับฝันดี ลาลาลา อุ๊ย ตื่นแล้วเหรอคะ วันนี้ ฉันสนุกมากเลยค่ะ <laughs> อ๋อ ถึงเวลาที่พวกเด็กๆจะกลับมาแล้วล่ะค่ะ คุณครูคิดว่าควรจะเดินกลับไปช้าๆดีกว่าไหมคะ เปล่าแล้วค่ะ <laughs> พักต่ออีกหน่อยเถอะนะคะ คุณครู เดี๋ยววันนี้ ฉันจะเข้าคลาสแทนเองค่ะ น่ารักจังเลย <laughs> รู้สึกสดชื่นขึ้นบ้างไหมคะ ไม่ได้นะคะคุณครู นอนต่ออีกสักหน่อยสิคะ ฉันไม่ยอมพลาดช่วงเวลาดีๆแบบนี้แน่ค่ะ เปล่าแล้วค่ะ ฉันแค่อยากให้คุณครูพักผ่อนอีกสักหน่อย อาจเป็นเพราะเมื่อคืนฉันก็นอนไม่ค่อยหลับ ตอนนี้ฉันเองก็รู้สึกง่วงขึ้นมานิดหน่อยแล้วล่ะค่ะ อ่ะจริงด้วย คราวนี้คุณครูช่วยร้องเพลงกล่อมฉันหน่อยได้ไหมคะ ช่วยลูบหัวให้ฉันจนกว่าฉันจะหลับ แล้วก็ร้องเพลงกล่อมฉันหน่อยนะคะ อ่ะจริงสิ เดี๋ยวพวกเด็กๆก็กลับมาแล้ว จะนอนตอนนี้ก็คงไม่ดีสินะคะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ฉันขอแอบอู้สักหน่อยแล้วกันนะคะ ก็คิดซะว่าฉันเป็นเด็กนักเรียนขี้เซาคนหนึ่งที่นอนอยู่ตรงหน้าแล้วกันนะคะ